สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
วงฟ้าวงฟ้า
Counting all these racks, money so long. I told her goodbye, had to float off. I can't take no L, can't take no loss. She get cut off. Told her so long, so long, told her so long.
เอื้อเอื้อเอื้อ MP5 MP5 โอ้ very good very gum ไป go go go
Okay, okay.
ตรงนี้มีของนะเพื่อน
ของอยู่นี่
เข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อน อยากเล่น M4 ว่ะ M4 ลั่นไวดี ฝั่งนี้ไม่มีตัวแน่เลยว่ะเฮ้ยเพื่อนมีคนว่ะ
พบศัตรูแล้ว
ไปไหนแล้ววะพี่ตีนขึ้นอยู่วะ
มีศัตรูอยู่ใกล้
โอ้โห เพื่อนเอ้ย เกือบไปแล้ว
ขอบคุณนะ
เกาะก็ไม่ได้คิวก็โดนลัดฮัลโหล <laughs> สุดยอด You speak Thai? You speak Thai ได้บอ แต่ถ้าเพื่อนพูดไทยได้นี่แหลมเลยบอกเลย อย่างแหลมอ่ะ ไม่เอาแบบวิ่งวิ่งไปแล้วหัวโยกนะ บ่เอาเด้อ บ่เอาเด้อมีคนบ่
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
น่าจะออกกันไปแล้วนะ อันเดอร์อันเดอร์ เอานี่เสือป่าจระเข้สอง โอ้โหตัวนี้ดวงสวย เฮ้ยตินขึ้นว่ะ ตินขึ้นว่ะแสดงว่ามีตัวข้างบนแน่เลย แสดงว่ามีตัวข้างบนนะ
ไปที่คลังแสง
เอ้าเพื่อนโดนตรงไหนวะ
ช่วยด้วย
เอ้า เฮ้ยล้มสองเลยเหรอ
ช่วยด้วย
โอเคโอเค ให้มันได้อย่างนี้สิ ขำเจอรี่ยังไม่ตายนะ ตาเมื่อกี้พี่ได้ไม่ได้ดูแบบไม่ได้ดูเพื่อนเลยว่าแบบเพื่อนรอดหรือเปล่าอ่ะเพื่อนแบบเพื่อนตายไหมหรือว่าอะไรเงี้ย หันไปดูอีกทีเอ้าเพื่อนตายหมดแล้ว อันเดอร์อันเดอร์อันเดอร์บักหำ ว้าได้เวล3เลย เฮ้ยตกใจหมดบักหำ
มีศัตรูอยู่ใกล้
ฮัลโหล my friend ฮัลโหล
Hello.
ตามมาหน่อยตามมาหน่อย เผื่อเจอคนเจอคน
Okay, okay.
เพื่อนบอกเฮียฟังไม่รู้เรื่องว่า โอเคไปก่อน <laughs> โอ้ โอ้ my god เอ้า very good beautiful เลย เขาเรียกว่ามือที่สามหวานเสมอ ดูเด็กคนว่าแบบเหลือ32คนอยู่เลยแบบตึงๆอ่ะ ช่ำๆอ่ะ คนไม่ยุบเลยนะ เฮ้ยเบอร์สองโดนเบอร์สองโดน ตัวนี้แบบน่าจะแบบจังหวะบวกกันแล้วแบบยาก็ไม่มีไงแล้วแบบ มันเจอวิธีสามก็เรียบร้อยเลย เฮ้ยแน่อันแน่อันเดอร์อันเดอร์อยู่กำแพงเด้อ อันเดอร์อันเดอร์ไปฝั่งนี้มีตัวเพียบเลย
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
อันเดอร์อันเดอร์ แต่ skill ตัวใหม่นี่คนใช้คนเยอะ
ของอยู่นี่
ถ้าตัวเมื่อกี้ได้ kill ป่ะเอามีตัวด้วยนะ เฮ้ยแหมว้าวว้าว
ขอบคุณนะ
ตับ scope ว้าว ถามเว้ย โอเคเดี๋ยวพี่ไปรอชั้นสองนะน้อง ตาเอ๋
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
มีตัวมา ก็ยังไม่ได้คิวนะ อ้าวโดนลัดเหรอ อ้าวพี่โดนลัดเหรอเมื่อกี้
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ตัวไหนลัดพี่วะเมื่อกี้
Killing spree.
เห็นคนแบบ
Killing spree.
อย่างมันเลยให้เร็ว อ๋อเบอร์3ตาย sorry เพื่อน ฮัลโหลเพื่อนก็ตายเลย
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ก็ตายเลยเพื่อนก็ตายเลย โอเคสวย โอเค เฮ้ยมีคนเหรอ เฮ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วฮัลโหลเจอศัตรูแล้ว เฮ้ยยิงดาวไปก็ชุบไม่ได้ ทำไม่ได้
Hello, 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 hello.
Killing spree.
Hello. Revive, revive me, revive me, hello.
แป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อน
Finish, finish, three number. Enemy, enemy, enemy.
Spree.
SBD, SBD, my SBD, my SBD.
โอ้โห14 คิวฮัลโหล เอาเรื่องเอาเรื่อง
Hello, my loot, my SBD.
ยิงไม่ได้เก็บของเลยจ้าจังหวะนี้ยิงไม่ได้พัก มาเด้มาเด้ มาเด้ โอ้โหเจ็บจังจัง เจ็บโคตรเยอะ มีที่ชุบตัวเองด้วยนะ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
โอ้ยเกือบตายเกือบตาย เฮ้ย ขึ้นมาหน่อยดิ โอ้ไม่เห็น โอ้ย sorry sorry มันเล่นปืนอะไรวะไอ น่าจะ M60 แน่เลยนะเจาะไอ้วอลโคตรไว สวย จุบเพื่อนก่อนดิ วงแรงจัดอะบอกเลย ต้องปล่อยเพื่อนต้องปล่อยต้องปล่อยปล่อยไปเลย ไม่หันกลับไปมองเพื่อนหน่อยครับ ตัวนี้ตึงอยู่นะตัวเนี้ย ใช่ใช่เอายิงดิเพื่อนเอาอย่าเอออย่าเออเรียบร้อย โอ้เกือบชนะอีกแล้วมันชุบเพื่อนมันลงมาหมดเลย เมื่อกี้ถ้าพี่ไม่ล่วงนะน่าจะไหวอะ5 คิวแล้วดูเพื่อนยิงดิ เพื่อนไม่ได้ยิงเลยอ่ะ